วุ้นเส้น วิริฒิพา วิวาห์โรแมนติก กับบรรยากาศงานแต่งสุดหรูและเพื่อนเจ้าสาวออร่าจาก 16 คนในงาน งานแต่งงานของวุ้นเส้น วิริฒิพาและไฮโซนิกธนภูมิกุลถูกจัดขึ้นอย่างหรูหราและโรแมนติกณ Château de Tourreau เมืองโพรวองซ์ประเทศฝรั่งเศส โดยงานนี้ถูกเนรมิตให้เต็มไปด้วยความอบอุ่นและงดงามท่ามกลางบรรยากาศที่สดใส หนึ่งในจุดเด่นของงานคือเพื่อนเจ้าสาวทั้ง 16 คนที่มาเพิ่มความสดใสให้กับบรรยากาศงานอย่างเต็มที่เพื่อนเจ้าสาวประกอบไปด้วยแก๊งเพื่อนสาวคนสนิทจากในวงการบันเทิงรวมถึงเพื่อนสนิทตั้งแต่สมัยเรียนโดยมีสมาชิกแก๊งนางฟ้าชื่อดังร่วมเป็นส่วนหนึ่งได้แก่เจนี่เทียนโพธิ์สุวรรณ นานาไรบีนา แอนอลิชา เจนสุดาปานโต คริสหอวัง พอลล่าเทเลอร์และเอมมี่มรกตทุกคนสวยสะดุดตาและมาในชุดที่มีสีสันสดใส บรรยากาศของงานแต่งถูกออกแบบมาอย่างลงตัวทั้งความหรูหราและความสนุกสนานจากเพื่อนเจ้าสาวที่เต็มไปด้วยความสุขความรักและความอบอุ่นถือเป็นงานแต่งที่สร้างความประทับใจให้กับแขกผู้เข้าร่วมทุกคน